ว่าแต่ย่างมาวิดเฮือนแล้วมันเหี่ยวเราได้มาตัวนี้มาแต่
มันคือเหี่ยวแบบนั้นน่ะ
เอาเขาต้องซื้อสอง
ก็วางเลยเหรอ
วางรถก็ได้
เสื้อนี่บอก
บอ
วางเสื้อบาทนั่นเด้วางสุดท้าย อันอันอันถามถามครูบาเด้อ เด็กเด็ด
ว่า
เด็กเด็ด
โอ้
เจ้าผ่านไปไม่ได้ได้เจ้าไปบอกค่อยน่ะ
สื่อเด้อ ฮะ
เจ้าไปบอกค่อยเจ้าผ่านไปไม่ได้เลย
เจ็ดเจ็ดสอง
นั่น
สิ้นกะเยเฮ
อืม
ตอนนั้นยืนหาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในนี้เลยเหรอ
ใช่มาจอดนี่เลย
เข้ามานี่จอดนู่นเลยอะ
จอดป่าหน่อไม้เลย
กลับมาเอามอเตอร์ไซค์ที่บอสัก กลับมาเอามอเตอร์ไซค์ก็เรา
กลับมาหมดสาย อ่า
ดีครับ
<laughs> พบกับ
ตลกอีกแล้ว
ช่องสาวปลาไหลคุณมุไทย Mukdahan มื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้พาญาติๆที่มาจากกรุงเทพค่ะมาหาหน่อไม้นำกันเพิ่นจะซับหน่อไม้นะ
จะซับน้ำใหม่มาสิเป็นเอาเลย
สวัสดีน้องกัดค่ะน้องบีค่ะวันนี้จะมาหาหน่อไม้ด้วยกัน
หาหน่อไม้หาหน่อไม้
มาดูว่าไทยกรุงเทพสิสามารถซับหน่อไม้ได้จักหนอ
เออผู้ใดสิได้ไล่ไปกันนะ
<laughs> แข่งกันนะนี่แข่งกันนะนี่
ไปผู้ใดสิได้ไล่กัน
เอามาแข่งกันนะว่าเราจะไล่กัน
คนละทุ่งไป
คนละทุ่งผายจ้ะภายในหนึ่งชั่วโมงโอเคจัด
หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันแก่เอา แต่มันนิดนึง
ไทยกรุงเทพซับหน่อไม้
อะไรนั่นแหละ
สาย
นั่นแหละ
อุ๊ย
งานไทยกรุงเทพ
ได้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 
ได้อยู่
นี่
ใช่
นั่นแหละ
รุ่นไหนหนอนึงเห็นไหม
ได้แล้วหนึ่งหน่อ
เห็นไหมอีกหน่อยหนึ่ง
อยู่ข้างใน
ใส่แรงงานกรุงเทพค่ะ มาหาหน่อไม้เองค่ะ
เอา
ถ้าถ้ามันแข็งแข็งเราก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
พี่ต้องขยับ
อืมถ้ามันแข็งเราต้องขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเออโอเคได้อยู่
ขึ้นมาถ้ามัน
อืม
ได้แล้วสอง
แต่ว่าไม่เป็นไรมันมันสูงแล้วกัดจับได้เลย
ไม่สับได้เลยเอาไปเผาเอาไป
อืมมันสูงแล้ว
ต้ม
อุ้ย หักได้เลยนี่หักเลย
มีได้ดอกค่อยมามือนี่
หัก เออนั่นแหละ
นี่
อืม
เขี่ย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 
โอ้ได้หน่อเดียว
เอาแต่เราก็ทำเองไงเราก็จะแบบว่าเอ้ย
เราภูมิใจเนาะของเราเราหาเอง เออได้อยู่เนี่ยขุดลงไปเลย
อันเนี้ย อ่อนอยู่
นี่แหละ อืมสับได้เลย
อิน โก้แต่มันจะตรงไหมก่อน
<laughs> นั่นแหละนะ ใช้ได้นี่อีกอันนึงเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ได้ไหมลองเคลียร์ดูก่อน ได้อยู่ ขุดลงไป
อุ้ยมีสองอันเลยแหละ
อืมหน่อเล็กก็ต้องขุดลงไปลองดูว่าได้ไหมถ้ามันยังเล็กอยู่ก็ไม่เอาเอาเฉพาะตัวหน่อนั้น ขุดลงไปอีกก็ได้ครับ ขุดดินออก อืมสับเลยทีนี้ สับฝั่งนั้นแหละ จะโดนหน่อเล็ก แข็งเดี๋ยวขึ้นข้างบน ลงล่างนั่นแหละ มันจะแข็ง
กัดก็จะขึ้นข้างข้างบนน่ะนะ
<laughs> แต่อันนี้ขึ้นใช่ไหม
แต่มันไม่ขึ้น
เออ อ่ะ
แต่มันขึ้นไปแล้ว
หักไม่เป็นไรหักเลย อ่า ได้อยู่ ดินก่อนขุดดินออก
วิทำไมเห็ดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เห็ดผีเบื่อ
ไม่ใช่เห็ดจริง
ขุดดินไปเลยขุดขุดออกด้านข้างเออนั่นแหละขุดดินงัดออก อืม
เอาลึกไหมนะ
เอาอีกหน่อยนึง อ่าสับเลย ไม่โดน <laughs> เออ
อุ้ยแต่มันสูงอ่ะ
ไม่เป็นไรเราสับแล้วไม่เป็นไรเอาเถอะ นะโอเค
เราขอโทษนะ
ต้องยาจุดกันยุงอย่างเดียวถึงจะไล่อยู่
ฮะ
เอออันนี้มันอยู่ลึกมันหน่อขาวๆเราต้องขุดลงไปลึกๆ โห นี่คัดมาสับฝั่งนี้สับฝั่งน้านี่ มาสับฝั่งน้านี่เออเพราะมันมาทางจากฝั่งนี้เห็นปะ
แล้วต้องขุดอีกไหมนะ
ไม่ไม่สับเลยเนี่ยสับฝั่งนี้
ขับเลยน่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้
เออ
อุ้ย
ได้ไหม
เราใช้มีดได้ไหม
อ่ะบีสับดิ
มานี่สับให้
ใช้มีดก็ได้ถ้าอยากจะใช้นะ มีเป็นสับมีเป็น
มันไม่ตรงอ่ะ
มานี่สับให้
ให้บีสับให้ดูอ่ะโชว์บี
เดี๋ยวเขาขุด
มันไม่ตรง
<laughs> สับไม่โดน
เราจะเอาให้มันสูงมันก็ขึ้น
บีมันอยู่ฝั่งนี้ลากกันมาฝั่งนี้มาสับฝั่งนี้ นี่ลากอันนี้มาฝั่งนี้ เออ งัดโลด อืม จะได้กินไหมเนาะหน่อไม้วันนี้ สองคนก็พอกันนะ
ต้องสับจิ๊บบาดเดียว
เออสับเธอเดียวต้องเข้าเธอเดียวแล้วจุบโลด นี่หน่อใหญ่ มาเอานอนนี่ต่อ สับโลด แข็งปวดนะ
โอ๊ย
เออ ได้ อืมอืม
มาหน่อย
อืมอืม สับโลดบี อืม
โอ
อืม้
ย
นี่ นี่ สับเลย
นี่นะ
อ่านั่นแหละ
และเวลากัดถ้าไม่เป็นงี้แต่ว่า
เอาขึ้นมาอีก มันจะผิดมันจะขึ้นข้างบน <laughs> เป็นอย่างนั้นทุกคน
เออ โอ้ยน่าเห็นไหม เห็นไหม
<laughs> เอาไม่เป็นไรหน่อใหญ่อยู่
นะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> สับอีก
เอามีดดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ตรง
อ่าโอเค
โอ้ยไม่พูดละแล้วกูเสียฟังนี่แล้ววะ
อยู่ฝั่งนู้นอ่ะจัว เอาคุณมาเอาฝั่งนี้แน่นี่ฝั่งนั้นเขาเอาไม่ได้นะ เออ เออ
ตัวจะหลุดได้กลับไปเอาแล้ววะ
น่าเสือน่าเสือน้อยง่ายนะ
ผัด
ทำมา
ต้มแกงทอด
โอ้เต็มแซวแล้วมาดิ เอามือไปเลยวะ
ได้เห็ดโคนสามดอก ต้มจืดเนาะคุ้ม
ต้มจืดหนึ่ง ต้มจืด ผัด แล้วก็อะไรแกง
ชุบแป้งทอด
อาบี
โอ้
ได้สามดอก
สามดอก คนกรุงหาเห็ดเจอเลย
ยังไงมั่งกับการหาหน่อไม้ ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเหรอ ตอนแรกก็ฟิตอยู่นะ แต่ว่าพอ พอสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละ เราอยู่ข้างนอก คอยเตาะให้อ่ะ คอยอะไรนะแต่งเหรอ คอยแต่งให้ ไม่ไหวแล้วต้องให้เจ้าของพื้นที่เข้าไปส่งออกมาให้เรานะครับ เรานี่คือหน้าที่ของเรา
ได้เยอะนะเนี่ยหนึ่งกระสอบแล้วน่ะ อืม
ถ้ามาคนเดียวนี่คือคงจะได้ครึ่งนึงไม่ถึงละมั้ง
ห้าหน่อก็พอใช่ไหม
เห็นไหมมีอ่อน
มันไม่เอามันแก่เนี่ย
มาแล้วเห็นไหมนั่นมา
มาแม่
เขาบอกว่า
อีกแล้ว
ต่อไปขอนั่งกินดีกว่า
ซื้อกินเอาละมะ
ขอซื้อกินเอาดีกว่าเขาบอก <laughs>
พี่จู
ซื้อเธอเลย
กัดรออยู่ข้างนอกหนึ่งนาลีเดินเข้าไปฝุบโยนฝับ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 กัดน่ะเล็งเอาตรงโคน แต่ว่ามันสับหัวตลอดเลย
ทำไมทำไมไม่สับตรงโคนมันอ่ะ
มันกะไม่ถูก
หลุยหลุยหลุยชาวบ้านเรียกหลุย
ลุยปิดลุยปิดบ่
นี่อ่ะ
นี่มาอีกถุง
เนี่ย โอ้โห
ไป
แพ้พอแล้วมั้ง
เอ
คนกรุงนั่งไป
พอละบ่
นี่ได้ต้นไอ้แล้วดอกอะไรวะ เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ นี่ยังไม่บานเลยเออไม่หลับไหมรู้จักไหมหลับ
หลาบเหมือนเหมือนพริกอะ
หลาบคือจำมีเหรอ
ใช่ เข็ดหรือเปล่า
ไม่เข็ดไม่เข็ด ได้เยอะดู
หลับคือเข็ด
หลาบคืออะไร
ของเยอะมาก
สู้ตายสู้ตายโอ้โห โหแต่ละคน
ของเราก็เยอะนะฮะ
เอาเอาเอา แต่ละคน ครบแล้วเราก็กลับ รักก็คือรัก
รักยิ่งของแท้เรา
เอาเอากี่อัน เอาเอาอ่ะ อันเดียวก็พอแล้ว
ตักครึ่ง
พอแล้วเห่ามือแล้ว ได้ประมาณได้สามถุงผาย ได้สามถุงผายมือนี่ฮอน ขอนั่งครับกลับแบบสบายๆปกติกลับรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> อย่าลืมบอกเขาว่าได้เฮ็ดโป๊ะพร้อม
เขาโทรตามแล้วเด้อบัดนี้สิเผาเมืองเฮาบัดนี้เขาโทรตามแล้ว
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดติดตาม ให้คลิปสาวปลาไหลคนคนภูไท Mukdahan แน่เด้อค่ะ กลับมาพบพอกัน
มีรอยไหม
ใหม่ คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบา
เอาอีแมนส่งคนเขาไล่คนอยู่
ยโอ้ยเราสี่คนเราสี่คนไม่ขับขับรถอยู่ขับรถอยู่ ไป Let's